รถยนต์มักจะมีรอยขีดข่วนบ่อยๆ ถ้ามีรอยขีดข่วนใช้สิ่งเล็กๆนี้ก็ช่วยคุณได้ ไม่ว่ารอยขีดข่วนจะตื้นหรือลึก ไม่ต้องเสียเงินเปล่าไปทำสีใหม่ ใช้มันแล้วคุณจะไม่เสียใจ ใช้งานง่าย แค่ทาลงบนรอยขีดข่วน ใช้ผ้าเช็ด หลังจากซ่อมเสร็จจะเงางามเหมือนใหม่ เทคโนโลยีนาโนจากอังกฤษสำหรับซ่อมรอยขีดข่วนทั้งตื้นและลึก ไม่แบ่งสีไม่แบ่งรุ่นรถ ดีหรือไม่ดีลองใช้ดูแล้วคุณจะรู้ อย่าสงสัยเพราะราคาถูก มีประสิทธิภาพและราคาถูกคือความจริง
วันนี้เหลืออีกห้าร้อยชิ้นสุดท้าย วันนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว แนะนำด้วยความจริงใจ ถ้าคุณไม่ซื้อ ซื้อแล้วคุณจะเห็นว่ามันเป็นของใหม่ในปีนี้ เชื่อฉันเถอะทุกคนควรมีหนึ่งชิ้น
สวัสดีทุกคน เพื่อนๆที่เห็นวิดีโอนี้โชคดีมาก เพราะวันนี้เรามีโปรโมชั่นให้คุณ เนื่องจากคำสั่งซื้อถูกขัดขวาง ทำให้มีสินค้าค้างสต็อกในคลังของฉันมากเกินไป ก่อนหน้านี้ฉันส่งออกไปยังเคาน์เตอร์ยุโรป คุณภาพมั่นใจได้แน่นอน ขายให้คุณในราคาจากโรงงาน นี่คือชุดสุดท้ายจริงๆ ตอนนี้โรงงานของเราส่งตรงถึงคุณ ตัดขั้นตอนของพ่อค้าคนกลางออกไป คุ้มค่ามาก และเราขอสัญญาว่า ถ้าคุณได้รับสินค้าแล้วพบว่าราคาแพงเกินไป ไม่เหมาะสมไม่สวย คืนให้ฉันได้เลย ไม่ต้องเสียเงินสักบาท
ต่อมาเขาบอกว่าสามารถ pre-order ได้ไหม ฉันบอกว่าไม่ได้ ฉันบอกว่าต้องผลิตออกมาให้ฉัน ตัดหน้าการผลิตของคนอื่น ฉันตัดออกมาก่อน มันใช้งานได้ดีมาก นี่คือราคาที่คุณไม่กล้าคิดในร้านจริง แต่เป็นคุณภาพที่คุณสัมผัสได้ที่เคาน์เตอร์ หรือของฉันถูกเกินไปจนคุณไม่กล้าซื้อ